สวัสดีครับ ก็เนื่องจากว่าชุมชนที่นี่เป็นชุมชนเกษตรนะครับ แล้วก็นักเรียนที่นี่ก็ที่บ้านก็จะเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับโรงเรียนวัดหลักสองครับ ก็เป็นผลผลิตที่ท้าทายและราคาสูง การดูแลเอาใจใส่นะครับ เพราะเมลอนเราเนี่ยจะปลูกยากมากและต้องดูแลทุกขั้นตอนครับ
ค่ะความหวานที่ 17 บินะคะ แล้วก็เนื้อจะนุ่มแล้วก็กรอบในการดูแลรักษาก็คือต้องควบคุมน้ำไม่ให้เยอะเกินไป ก็ควบคุมปุ๋ยไม่ให้เกินค่ามาตรฐานแล้วก็เลือกใช้มะพร้าวสับเพราะว่าจะเกิดโรคได้ช้าค่ะ
โดรโปนิกค่ะ เพราะว่าเป็นความต้องการของตลาดที่โรงเรียนแล้วทีเนี้ยโรงเรียนของเราจะเด่นทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง เราก็เลยให้เด็กๆฝึกอาชีพไปด้วย จะให้น้องนะคะ อธิบายขั้นตอนการที่เราปลูก ผักไฮโดรโปนิกให้ดูนะคะ โอเค
จากนั้นก็เอาอันนี้หยอดเข้าไปเลยนี่ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในราง เพื่อให้มันโตค่ะ
แล้วก็เราต้องตรวจปุ๋ยทุกวันไม่1,000ไม่เกิน1,300ค่ะ
เราต้องเช็ควัดน้ำทุกวันค่ะ ไม่เกิน 1,000 ไม่เกิน 1,300 ค่ะ
หมั่นดูเชื้อราทุกวัน
ทำไมผักที่เราปลูกทำไมมันขึ้นมามันสวยจังเลยใช่ใช่จริงจริงจริงค่ะ แล้วก็จะมาดูทุกวันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่ตระกูลครับร่อนดินไปทำอะไรครับ
เพื่อจะให้รากลงดินได้ง่ายครับ
อันดับแรกวันที่ 1อันดับแรกเอาเมล็ดไปล้างให้สิ่งสกปรกออกนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ประมาณ6 ถึง 8 ชั่วโมง แล้วก็เอาไป บ่มเมล็ดประมาณ1คืนให้รากมันงอกขึ้นมาครับ
เอาดินไปใส่ถาดค่ะ จากนั้นก็โรยเมล็ดค่ะ พอโรยเมล็ดเสร็จค่ะ ก็เอาโรยดินลงไปค่ะ จากนั้นก็ไปทับถาดค่ะ เอาพลาสติกวางค่ะ จากนั้นก็เอาถาดเปล่าวางลงไป แล้วก็ทับด้วยก้อนอิฐเพื่อจะให้ดินได้เยอะค่ะ 3 ถึง 4 วันเราต้องรดน้ำ แล้วเตรียมถาดปิด ไม่ให้โดนแดดครับ วันที่ 5 กับวันที่ 6 เอาถาดไปตากแดดแล้วรดน้ำ วันที่ 6 ใส่ปุ๋ยสด วันที่ 7 ตัดกระเพาะ
ผมขายยกถาดด้วยนะคะ100ครับ
ค่ะก็สำหรับการเกษตรที่ทางโรงเรียนวัดหลักสองราชบำรุงทำขึ้นมานะคะ ก็จะนำมาช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ในเรื่องของทุนการศึกษาค่ะสำหรับรายได้นะคะผักชนิดต่างๆนะคะเมลอนเนี่ยต่อปีเนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทค่ะผักไฮโดรนะคะ ก็จะอยู่ที่ 40,000 ถึง 60,000 บาทค่ะ ส่วนต้นอ่อนทานตะวันนะคะจะอยู่ที่ 15,000 บาทค่ะประมาณนี้ค่ะ
กำลังใจ